อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะเหตุแห่งอวิชชาคือความไม่รู้เป็นปัจจัย จึงก่อให้เกิดมีสังขารทั้งหลาย สังขาราปัจจยาวิญญาณัง เพราะเหตุคือสังขารทั้งหลายเป็นปัจจัย จึงก่อให้เกิดมีวิญญาณ วิญญาณังปัจจยานามรูปัง เพราะเหตุคือวิญญาณเป็นปัจจัย จึงก่อให้เกิดมีนามรูป นามรูปังปัจจยาสลายตนะ เพราะเหตุคือนามรูปเป็นปัจจัย จึงก่อให้เกิดมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะเหตุคือสลายตนะเป็นปัจจัย จึงก่อให้เกิดมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะเหตุคือผัสสะเป็นปัจจัย จึงก่อให้เกิดมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะเหตุคือเวทนาเป็นปัจจัย จึงก่อให้เกิดมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะเหตุคือตัณหาเป็นปัจจัย จึงก่อให้เกิดมีอุปาทาน อุปาทานปัจจยาภโว เพราะเหตุคืออุปาทานเป็นปัจจัย จึงก่อให้เกิดมีภพ ภวะปัจจยาชาตะ เพราะเหตุคือภพเป็นปัจจัย จึงก่อให้เกิดมีชาติ ชาตะปัจจยาชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะสัมภวันติ เพราะเหตุคือชาติเป็นปัจจัย จึงก่อให้เกิดมีชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย อันกองทุกข์ทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นได้ด้วยอาการดังนี้แล คือปฏิจจสมุปปนธรรม สาธุ